ปาเข้าไปในลำโพงเลย ส่วน Toxic Screen เราจะ A short เลยก็ได้นะ หรือ One Way Smoke จิ้มมุมตรงนี้ แล้วก็เล็งตรงนี้ กระโดดคลิกขวา
มุมนี้
อยู่มุมนี้ก็ได้ โดยการเล็งขึ้นไปบนนี้ มันจะมีเส้น มันก็จะไปตกบนนี้ One Way ในกระดาษนี่มันจะมีอันที่2ตรงไป แล้วก็เล็งตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เล็งมาตรงนี้ กดปาธรรมดา B กันบ้างนะฮะ ก็เล็งมาตรงนี้ B ไป A ก็เล็งให้ตรงนี้ กัน A เราจะทำไง มาติดมุมนี้ เล็งตรงนี้นะ จากปลายตรงนี้ขึ้นมาให้มันเสมอกับตรงนี้ กดปาธรรมดา เดี๋ยวเราจะมาชิดมุมนี้ เราก็เล็งตรงนี้นะ จากเส้นนี้ขึ้นไป นี่ มาตรงเสานี้
ให้เป็นประมาณนี้
ส่วน Toxic Screen นะ มายืนตรงนี้ เล็งให้ถึงประตูกระหลัก ยิงไป
นี่ฮะ